จังหวัดสุรินทร์ครับเริ่มต้นขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แล้วนะครับสำหรับสมเมืองช้างครับจังหวัดสุรินทร์กับการจัดงานมหาสงกรานต์ช้างครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นบรรยากาศครับของการเริ่มต้นนะครับของงานช้างที่จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่ครับกับขบวนแห่สงกรานต์ขอไปครับกับขบวนแห่มหาสงกรานต์ช้างสุรินทร์จากกลางเมืองนะครับไปยังสวนใหม่หรือสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา แต่ละขบวนนะครับประกอบไปด้วยขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรมมหาสงกรานต์ช้างสุรินทร์ขบวนกลองยาวขบวนช้างผู้บริหารขบวนกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมชนเผ่าเขมรและชนเผ่าส่วยครับต่อด้วยขบวนรถแห่เครื่องเสียงซึ่งเป็นภาพนะครับที่หาชมได้ยากนะครับกับการเล่นน้ำระหว่างคนกับช้างตลอดเส้นทางนะครับที่ขบวนเคลื่อนผ่านและปิดท้ายนะครับในขบวนกลุ่มศิลปวัฒนธรรมชนเผ่าลาวและชนเผ่าไทยจีนครับทั้งนี้จังหวัดสุรินทร์นะครับกำหนดจัดงานมหาสงกรานต์ช้างสุรินทร์ครั้งที่สองขึ้นมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับไปจนถึงวันนี้นะครับวันที่ สิบสาม เมษายนโดยนายชำนาญชื่นตาผู้ราชการจังหวัดศรีเออขอไปครับโดยนายชำนาญ โดยนายชำนาญชื่นตาผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับพร้อมด้วยนางมัทนามันธนานะครับชื่นตานายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นะครับได้มีโอกาสนะครับไปร่วมเปิดงานเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับสำหรับกิจกรรมนะครับที่สวนใหม่ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานนะครับก็ยังมีกิจกรรมการละเล่นมหาสงกรานต์ช้างอุโมงค์น้ำครับอุโมงค์ไฟการขอรดน้ำขอพรนะครับการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนอาหารพื้นบ้านของดีเมืองสุรินทร์ภายใต้กิจกรรมส่งน้ำขอไปครับส่งน้ำสาดรักบันเทิงเริงร่ากับลานวัฒนธรรมรำลำโต้นะครับจรดเรือมอำแลนะครับกิจกรรมยกตุงเฉลิมฉลองเริงร่าชุ่มฉ่ำรำโต๊ดนะครับลำโตรสนะครับและในช่วงค่ำยังมีการแสดงแสงสีเสียงตำนานคนเลี้ยงช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในวันนี้นะครับจะเปิดให้เข้าชมรอบสุดท้ายครับในเย็นวันนี้ สิบสาม เมษายนนะครับตั้งแต่เวลา หนึ่งทุ่มไปจนถึง สามทุ่มครับ